สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Driving Drift วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์ซีดานรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนกำลังจับตามองกับ สองพันยี่สิบหก Toyota Belta รถที่ผสมผสานความประหยัดความทันสมัยและความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว รุ่นนี้ถูกออกแบบใหม่ให้มีความเรียบหรูและมีเอกลักษณ์ชัดเจน ตั้งแต่ไฟหน้าเลดทรงเรียวที่มาพร้อมไฟ Daytime Running Light ดีไซน์เฉียบคมกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมลายโครเมียมที่ดูภูมิฐาน เส้นสายตัวถังถูกปรับให้ลู่ลมมากขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันและลดเสียงลมขณะขับขี่ ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่เรียบง่ายแต่หรูหรา กันชนหลังออกแบบให้มีความสปอร์ตและลงตัวกับเส้นสายรอบคัน ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วลายใหม่เพิ่มความสวยงามและความมั่นใจในการขับขี่ ภายในห้องโดยสารของ Toyota Belta รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาให้กว้างขวางขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูงที่นุ่มสบาย แผงคอนโซลออกแบบให้เรียบง่ายและใช้งานง่าย จอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้สะดวก ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบดิจิตอลช่วยให้ห้องโดยสารมีอุณหภูมิที่สบายตลอดเวลา เบาะหลังสามารถพับได้แบบแยกส่วนเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ ช่องเก็บของต่างๆ ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน Toyota Belta สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ Dual วี วี ที ไอ ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ทำงานนุ่มนวลและตอบสนองรวดเร็ว เครื่องยนต์นี้เน้นความประหยัดน้ำมันและความทนทานตามสไตล์โตโยต้าอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรทำให้เหมาะทั้งใช้งานในเมืองและเดินทางไกล ระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น torsion beam ให้การทรงตัวดีและซับแรงสะเทือนได้ดีในทุกสภาพถนน ด้านความปลอดภัย Toyota Belta ใหม่จัดเต็มด้วยระบบป้องกันและช่วยเหลือผู้ขับขี่หลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยประคองกลับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน กล้องมองหลังและเซ็นเซอร์กระยะรอบคัน ถุงลมนิรภัยรอบคัน และโครงสร้างตัวถัง จี โอ เอ ช่วยปกป้องผู้โดยสารในกรณีเกิดอุบัติเหตุ อีกจุดเด่นคืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ให้มาเต็มพิกัด เช่นระบบสตาร์ทรถด้วยปุ่มกดกุญแจ Smart Entry ระบบควบคุมเครื่องเสียงและโทรศัพท์ที่พวงมาลัย จอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ ที เอฟ ที ทำให้ผู้ขับขี่ได้รับข้อมูลชัดเจนและทันสมัย Toyota Belta สองพันยี่สิบหก จึงเป็นรถซีดานที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความคุ้มค่า ความปลอดภัยและความสบายในราคาที่จับต้องได้ ทั้งหมดนี้คือรีวิวภาพรวมสเปคและจุดเด่นสำคัญของ Toyota Belta รุ่นใหม่ล่าสุดหากคุณกำลังมองหารถซีดานใช้งานง่าย ประหยัดน้ำมันและมีเทคโนโลยีครบครัน รุ่นนี้คืออีกหนึ่งตัวเลือก